ทดสอบโปรแกรม RFID เวอร์ชัน8.7 วันที่ 29 ตุลาคม 2554 สำหรับการเก็บค่า ของ RFID tag เมื่อกี้จากที่ลองไป ก็คือเราเริ่มโปรแกรมไปแล้ว แล้วก็ให้มันอ่านค่า สมมติว่าเราใส่แท็กไปหลายๆตัว ก็คือพี่สร้างตัวแปร array ไว้เก็บแล้ว แต่ว่าที่ทำเพิ่มเติมก็คือตัว show tag id ก็คือค่าตัวนี้มันจะออกมา การเก็บค่าเข้าไป ส่วนตัวแปรที่เก็บก็คือ ในตัว project form นะก็จะมีสร้างตัวแปร id array ไว้ อันนี้เก็บค่าเอาไว้เบื้องต้นเฉยๆประมาณด้วยประมาณ20 ตัวเป็น string ส่วนปุ่มเมื่อกี้ ก็คือการ เอาค่าดึงค่ามาโชว์ว่ากันง่ายๆ คือดึงค่าออกมาโชว์เป็น ออกตรงตัว label เลย ตรงๆ ตรงนี้ วน id array ออกมา ส่วนการ เก็บค่า เมื่อกี้มันมีฟังก์ชัน request ไปแล้ว อันนี้คือฟังก์ชันเลือกการ์ด select card ส่งค่าไปเรียกฟังก์ชันตัว select tag id มาแล้วก็จะได้ รหัสของตัวแท็กมาเลย แล้วถัดมาเสร็จที่ตัวแปรชื่อ tag id ก็จะเอาไป เก็บ ตรงนี้เก็บค่า tag id ไว้ใน array ที่ยังว่าง ถ้าไม่ว่างให้ข้ามไปก็คืออันนี้ลองทำเป็นฟังก์ชันง่ายๆ เพราะนั้นตัวแปรที่เก็บ array เก็บ tag id ก็จะชื่อว่า id array เป็นหลักเลย แต่ว่าตอนนี้แค่กำหนดขอบเขตว่าให้เป็น1ถึง20 เท่านั้น การใช้จริงอาจจะกำหนดเป็นอาจจะไม่ใช่ array ตายตัว อันนี้ก็แล้วแต่อีกทีนึงนะ โอเคครับ